ตัวพ่อว่าจังได้ไปหาสาวมินทุกวัน เวลาเรานั่งข้างกันลูก ตัวพ่อทางบ้านจังได้ เอาปะอ่อนบังหน้าแม่นบอ หรือเอาโบนัทวันบังใจ หันบอลวดโตนพ่อก็ได้ เห็นใจพ่อนกแน่เด้อ พ่ออยากได้ลูกสาวบ่หันอยากได้ลูกชาย
ก็หนูอยากเป็นผู้ชายสิให้เฮ็ดจังใดและพ่อ ติงติงติง ตัวแฟนว่าจังใด จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทั้งบ้านจังใดเอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบางใจ ถ้าบ่หรือตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได้ เอางานบังหน้าแม่นบ่หรือเอาอย่างน้อบางใจ ถ้าบ่หรือตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ ตัวลูกว่าจังได้ จึงไล่มากินเหล้าทุกวัน ในยามพอนั่งกินกันพ่อบอกลูกคนนี้จังได้ เอาพ่อแม็กบังหน้าแม่นบ่ หรือเอารุงอดบังใจ ถ้าบ่หรือตนอาย ก็ยานยายสาแน่เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ตีตัวลูกว่าจังไหนพ่อบ่เคยกินเหล้า
เออ
พ่ออาบเอา
ว้าย
ซื้อเลขเบิร์ดเท่าใด
เบิดเจอเบิดหัน บ่เจอแตะนักดนตรีกูบอกเลย
ไม่อยากบอกหลานดอก หลานว่าซื้อเลขว่าเท่าไหร่เจ๊ ติดลบ6,200ลูก
ตัวพ่อว่าจังได้ ไปหาสาวมินทุกวัน เวลาเรานั่งข้างกันลูก ตัวพ่อทางบ้านจังได้ เอาปะอ่อนบังหน้าแม่นบอ หรือเอาโบนัทวันบังใจ หันบอลวดโตนพ่อก็ได้ เห็นใจพ่อนกแน่เด้อ พ่ออยากได้ลูกสาวบ่หันอยากได้ลูกชาย
ก็หนูอยากเป็นผู้ชายสิให้เฮ็ดจังใดและพ่อ
เดี๋ยว
มันก็เถียงกูดิสา
พอ เริ่มเถียงพ่อแล้วถ้า
บูป้าบูหมนไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแม่สู
จะไหนจังล่องหยอกกันพ่อกับลูกล่องว่านี่ครับต้องล่องที่สั่งสรรค์ก็นั่น
สวักละลอกจังไหน
เงินออกมือได้
ยายสายายสา
ฮะ
เบิกเงินพอหนูเท่าใด จึงลอยมาทวงทุกวัน ในยามเราเบิกทุกวัน
พ่อก็นาบูดไซ
เอาละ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 
ไม่ยังบัน
ละ ไปถ่ายรูปอีละ
ยายสา
เจ๊ง
พ่อขี้ที่สำใด
ว้า
บ่ค่อยอยากให้เบิกล่วงหน้าปานไหนดอก
เป็นยัง
ส่วนหลายซุ่มเบิกล่วงหน้า
เป็นจังไหน
มันหลอยลง
นี่เจ้าคือท่านข่อยวะ ข่อยว่าสิเบิก40,000ละสิไปเลย
อย่าหาใส่ไม่มึงเบิกหลายปานนั้น ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อนะครับผม ว่าจะกระเป๋าพอกระเป๋าลูกลงหน้าลงหลังอยู่
จะได้กลับไปกระเป๋าข่อยบัดนี้
ครับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆกันแล้วกันครับทุกความหักความแพงนะครับความหักความเมตตาจากแฟนๆนะครับผมขอตัวพี่น้องหลายๆนะครับเลทมา1 ชั่วโมงนะครับปกติเราทำการแสดง3 ทุ่มวันนี้เฮามีกลุ่มเปิดก้อนเนาะนะครับผมเข้าใจ
ค่ะ แม่นค่ะ
สถานการณ์ได้พี่น้องได้นะครับผมฝากน้ำแนผลงานเสียงพี่หกนกพงศกรครับเอาช่วงนี้เพื่อเป็นการบอสเสียเวลานำภาพพี่น้องมวลซึนกันต่อกับคอนเสิร์ตช่วงที่2ของรายการจากนั้นพบพ่อนกพงศกรน้องอาไอสกุณาพรในช่วงลำเลืองตอกก่อนทำนองขอนแก่นอยู่เป็นหมู่กันเด้อพี่น้องเด้อ
ตามใจแม่เจ้าเทลา ผู้เพิ่นเลี้ยงเฮามา ผู้เพิ่นพาน้อง ใหญ่ โอ้ยคนที่เพิ่นขาดไว้เป็นเคยนั่นบ่แม่นชาย ความที่อายฮักน้อง ก็หูอยู่เนาะเต็มใจ แต่ก็เหมิดความหมายพ่อแม่นางเพิ่นสั่ง อาย เหลือใจหลายได้ล่ะ พ่ออายเป็นชาวนา คนหากินเศร้า คำ บ่มีแนว